สวัสดีสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เอฟ ซี รถแห่ลำเพิ่นเตยเสด็จสปูสุคนครับผม เช่นเคยครับ ช่องอาจารย์โอเตยเสด็จลำเพลิน Official ครับ ช่องผู้สื่อข่าวอาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
เที่ยงครับวันที่
อืม ไปไปอัปเดต หน้างานห้องพักแดนเซอร์ข้างสนามกีฬากลางกันครับผม อัปเดตงานก่อสร้างงานต่อเติมหอดใสแล้ว เอ้ามาแบงค์ รุ่นสวัสดิ์ครับผม
อันในนี้ข่าวผู้ใดวัดว่าวัดผู้ใดรับรถผมไปครับ
โอ้
ว่าครับได้ยินข่าวว่าผู้ใดรับรถผมไปครับเมื่อวานนี่ครับ
เจ้าของรถแห่หน่อยหนึ่งมาเนี่ย
นี่ครับเลย
เจ้าของรถแห่หน่อยหนึ่ง
น้อยหนึ่งครับ
ผู้ใดรับรถผมไปครับวัดผมมาเห็นผมเห็นรถผมเมื่อวานผมย่างหาอ้อมอยู่ครับบอส
แน่นอนเลย รถเสียดิ โอ้ปกติต้องต้องมาถอยออกกันวะ
ครับ
ว่าผมต้องว่าเบิ้งว่ารถผมยังอยู่ครบทุกคันบ่
อื มอืมอืม
การแบ่งโซเฟอร์น้อยหนึ่ง โซเฟอร์ที่รอที่สุด
ว้ายมันหยังอ่ะ มันเสียงหยังอ่ะ อืม
ไม่คุณ
สวัสดีครับพ่อ
ฮะมาตีไหนเพื่อน
ครับ
ตีสี่
หอดเย็นโม
ยอดตีสี่ อืม อัปเดตงานมาดิ
ฮะ
มาดิ
อะไร
มาหลังคุ้ง
เพิ่นเบิ่งอย่างไรไทย
มุงหลังคา
แมนมาแล้วคู่ได้นี่
มั่งละมาหลังคุงมุงหลังคา
แมนมาแล้วคู่มื้อนี่
อย่าเลยครับอย่าเลยครับ
เขาจะเอาแล้วคู่แล้วได้มื้อนี่
เจ็บคันเลยครับ
แล้วก็สิเตือนสิทราบ
อืม อืม
คุณกับอีพอของน้ำ
อ๋อครับโอ้ไกลแล้วแล้ว
ไปได้หรอ ไม่ดีเลยว่ะ
อืม
กินข้าวไหมครับ
ยังเลยครับนอนหัวตื่นบางใดเนี่ยก็ออกมาเฮ็ดงานแล้วเนี่ย
บ่ เอา มาจากทุ่ม
ตีสี่ครับอย่าว่าจักทุ่มต่อ <laughs> ตัวเดียวนอนก็ตีห้ากว่าตอนที่อาบน้ำเลย
ฝนบ่ห้ามหมดไปวัน
บ่ค่ำเด้ที่แรกมืดตึ๊บมาเป็นตะเล่นบ่ได้
บ่
เล่นอยู่ข้างศาลตะปู่เพิ่นก็เลยไหว้เพิ่นนั่นว่าเออกล้วยออกให้แหน่เขาเดี๋ยวก็แจ้งออก
เสีย
บ่มีฝนเลย
อืมใช่อยู่
จนฮอดตี ตีหนึ่ง
ตาที่โต
สองทุ่มตีหนึ่ง
คนเต็ม
เพิ่นจ้างห้าชั่วโมงแม่น
เปิดมาเบิ่งมือคีย์บอร์ดนะครับ
เพิ่นสิต่ออีกชั่วโมงหนึ่งแหม
บ่
บ่ไหวว่ะ
นี่เขาไม่ระวังมาเบิ่งมือคีย์บอร์ดผู้เดียวเลยครับ
อีนี่ติ
บ่
บ่นะ
เอาว่าอันอันคนขับรถแม่นบ่
ในคลิปคนขับรถลงมาหนีแน่พุ่นน่ะอีหลี เอา คันผมเอาเลยคันผมคันผมตัวไอ้ผมเป็นยังก็ได้เอาเออเอาแมนบ่ตอบ
เออ
ตอบเอง
แมนครับ
เออได้
ลาคนไปบ่บ่ซ้ำบ่น้ำเขาก็ดูอย่างก็ดี
เห็นบ่ นี่ล่ะเบ้าเบียร์ขวัญใจกระเทยครับ เบ้าเบียร์ขวัญใจกระเทยเธอลงมานี่ไอ้โชเฟอร์ลงมาหนีแน่เลยนะ
บ่ลงเลยเห็นบ่
ลงแล้วเนาะจักไปเห็นหยังไปบักโดนหายไปบักโดน
เอ้
ว่าหางเครื่องวัน
อืม
ทีเด็ดเลย
โอ้ยพูดนะเออ
เขาเจ้าพากันไปกินก๋วยเตี๋ยวลวกเส้น เออว่าไงสั้นดี
อืม
อันถามอันเหมือนว่าแต่งตัวแล้วเนี่ยเป็นตาโอกาสถอด
เป็นยังครับ
ฮะ
เป็นยัง
ฮะ เมียตีตาวะ ถึงเรียนก็ไม่ได้
โอ้นี่ครับหมู่บ้านเข้ามาเบิ่งนี่ยังขึ้นโค้งครับมานี่มุ้งเรียบร้อยครับนี่
อืม อืมเป็นโค้ง แมน
แล้วเด้ครับมื้อนี้
ต้อง
ไอ้ไอ้สั่ง
แล้วเด้
อ๋ออีกหน่อยหนึ่งอีกหน่อยเดียว
ไงครับพอลงครับ
แค่เดียวนี่
อืม
ทับไปเลยนี่
บ่ถึงแผ่นนะเครื่องแผ่น
เก็บเก็บงานแล้ว
บ่ต้องบ่ได้ตัดทับไปเลยครับ
ติอ๋อทำไปเลยเนาะ
งาน
โอเคครับผม
ผมเจ้าก็มีงานงานเสียเลยคำว่าตรวจงาน
อืมอืมต้องผู้สื่อข่าวด้วยเนี่ย
อ๋อ
อันนี้สี
อันอันแก้แล้วครับมองมองนี่บ่ผ่านครับมองนี่มันดูกว่าหมู่ครับ
สีประตูท้ายแล้ว
ต้องแก้แล้วครับผมเข้ามาตรวจงานได้หมด
โอ้ บ่แบ่งเด้อบ่แบ่งผู้ตรวจการผู้ตรวจการอาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงอันนี้ก็ท่าสีแล้วพี่น้องท่าสีแล้วถ้าลงแลกเกอร์แล้วว่าเป็นท่าสีลงแลกเกอร์
ไอ้ข้าวเอ๋ได้ครับผมไปออกบ้าน
อืม อืม
ไปว่าจะฆ่าแล้วแก
อาจารย์แมงน้องหน่องเลยครับ
ตื่นเถิดชาวไทยอย่าหลับไหลลุ่มหลง ตื่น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  สวยแล้วสวยแล้วเอ้ยมันนอนข้างนอนแน่แท้ อืม
ไอ้อ้วนออกไป
ตื่นตื่นสวัสดีจ้า
พ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องต้นหลิวค่ะ
เมื่อคืนพ่อไป ถึงกี่โมงอ่ะ
ตีสี่ค่ะ
ล้างหน้าไปหน่อยล้างหน้าไป
อ้า
ล้างหน้าหนาน่ะมีมือมาหน่อย
ล่างยังไงหัวตะลุกขึ้นมา
จะเป็นอย่ากวน ในเรื่องไหน
เอ้า แผนกใส่ลายคนตัวนี้
แม่นครับ
เนียน
ใส่ร้ายป้ายสีนี่เขาว่า
ผู้ใด ผู้ใดว่าตื่นนี่แม่นเบิดครับเนี่ย
ว่านี่ไหมใส่ลายป้ายสีป้ายสีนี่ไหม
บ่ได้ป้ายสีครับว่ามันสีครับเนี่ย
เลกเกอร์
แลกเกอร์ครับว่ามันสีครับ
อืม
ในเรื่องไหน
มันสีสิเป็นอีกสีหนึ่งครับนี้เป็นแลกเกอร์
อืม
อืม
อันนี้มันเป็นสีดินี่
มันสีสีใสๆวะ
สี
สีใสๆอ่ะ
สีคิ้วๆไหม
เออนั่นเจอเลยนั่น
ก็คิ้ว
ไม่ไทยนะครับ อีกครั้งอีกเจอครับ
โอ้หลีกทางให้เธอเอาขอโทษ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 โอ้ยไปขวางทางกันเจ้าจี อืม
ไปสิไปโดมน้ำแน่น่ะ
เออ แต่แก่งกำลังลงแลกเกอร์ครับให้ประตูเขาเงางามทนทาน ต่อแดดและฝน ครับ
จะเสียงอย่าเมาแล้วครับ
โอ้ยเมาไม่ต้องกินเหล้ายากเนี่ยเม็ดให้แลกเกอร์ไหม เออ ไปเบิ่งหน้างานต่อไป เอาพ่อบ้านสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แผนกปั้นที่นี่
ฮะ
ปั้นยอดวิวที่นี่
ปันยอดอยู่อย่างมันก็คลอยแคลซุ
ปั้นปูนครับปั้นปูนปั้นปูน
อ้ายมาแต่เช้าโหดเว้ย
โมเมนต์ปั้นยอดวิวพี่น้องปั้นปูน
ปันปูนเนี่ย
นี่กำลังปั่นครับกำลังปั่น
ปันกระแสเนี่ย
เอ้า อันนี้วงกบผมวงเขียดนี่
เอ้ยอันนี้บกบ
โอ้มันใหญ่อยู่เนาะเออมันใหญ่อยู่อันนี้เป็นวงกบ
บกบแล้ว ขันตี ขันเอาคำไว้
มันเป็นกบแล้วมันบ่
ไว้ยังสี่มันจะเป็นเขียดอยู่
โอ้อันนี้เป็นเขียดอยู่
ขันขันตีออกมันจะเป็นกบเลย
โอ้โหเอาไม่เอาเอาเล็กข้ามออกเป็นวงกบเลย
เป็นกบกบเลย
ไหนว่าอันนี้เป็นวงเขียดอยู่ แผนกปั้นครับประมาณเนาะ ปั้นปั้นครับปั้น
แต่ว่า แต่ว่าข้างนอกก็สิแอมสูงให้อยู่ดอก
อืม
ข้างใน
ข้างในปล่อยมาอย่างสิเลย
แฟนเพลงเขาว่าเอาสำนัน
พอพอได้คุยกันมันว่า
พอได้คุยกัน
ตะเอ๋ดิ
ว้าย
กำลังนั่งอยู่เนาะ
พอดีเด้
เห็นไหม เจ้าของเจ้าของเป็นไงแน่ นี่ถ้าเบียร์กันจะว่าท่องพ่อบอกพ่อบอก เจ้าของเจ้าของเย็นสบายบ่ เจ้าของดิ อืม เจ้าของไกลแล้วไปเขาไกลแล้วเหรอเด้ นั่งขี่อยู่คนละฟังดิ เออ ไม่ต้องปิดเลยเอาสิเลย
ลมกระดวงดีนะครับ
อืมเย็นดีเย็นดีเย็นดี จ๊ะเอ๋ <laughs> นั่งอยู่ลูกขึ้นปั๊บจ๊ะเอ๋ <laughs> เอาว่าหยอกครับพี่น้องว่าหยอกว่าหยอกเดี๋ยวก็ยังน้อยกับสิก้อขึ้น
เพิ่นได้
ใกล้แล้ว
เพิ่นเพิ่นมาเมื่อวานนี่
อะไรครับอ่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นไอ้อีหนูเพิ่นมาว่าน
อ๋อ
พ่อสวยสวยสวยตัวกูเฮ็ดด้วยใจแต่กูบ่ได้ว่าเฮ็ด
นี่
เฝ้านั่นเฝ้าดีเด้อว่าซั่น
<laughs> จมให้ลูก
หัวบ่ปากเลยยิ้มเปื่อยเปื่อยเมื่อวานมา
อืม
มาเลาะอยู่นี่จนว่าโอ้ยจนว่า
อืม
จนเอากองขยะนี่หมูกองขยะเดี๋ยวเดี๋ยวมึงว่ามันรุ่นมึงสิบ่เห็นเลย
อืม
สุมมือเช้านี่แม่แม่ค้าแล้วควรมาหลายแท้
คนบ่เข้าข้างในติจังไดจังไดว่าจมติ
ว่า บ่ มันบ่เข้านี้
ติ
จุดอันอยากให้ควรมันเข้าดีล่ะ
อืม
ควรมันออกไปพุ่นล่ะออกไปหนทางเราจะเกี่ยวไปหาแม่ค้าบัด
อืม โอ้
อ้าวควรหยังว่าซั่นล่ะ
คนมาแต่ไสติ
โอ้ยซุมนี้จุดอายุว่าซั่นเนาะ
อืมโอ้นี่แหละพี่น้องว่าควรไม่ควรแล้วแต่จะดังครับ
แล้วแต่จะดัง
อืม
ไว้ ไอ้นั่นแฮงเอาน้ำไปสีดให้มัน หมมันว่าเนี่ยโอ้โหตายตายตาย
อืม
เศร้าเศร้าเศร้าเลย
ครับ
นี่นี่ไอ้ที่อันต่อไปนี่ อันต่อไป
มื้อนี้
สิสิบ้างของเขาสิบ้างของเขาโดยที่บ่บอกเลย
อะไรบ่ อ๋อ
บ่บอกลูกเลย
มาอันไหนทางหน้าบ่ล่ะ
นะ
อันไหน
อันเถือบเขาเห็นเลย สิมั่งโดยที่บ่บอกอีหนูว่าหรอ มั่งมั่งแล้วสิสิเฮ็ดแบบเดียวกันไปหมดเลยไปดิ
อืม
หันมาหันมาเห็น
อืม
หนูแบบนี้งามบ่ มันมีเสาบังอีหยังทั้งสิ้น
อืมบ้านนาเพิ่น
โล่งสะอาดตาว่า
นี่พี่น้อง พอมาดว่าสิร้อยเฮ็ดได้อันที่มันเป็นเสาน่ะว่ามันเคียงมาซั่น
ร้อยร้อยลูกเฮ็ดได้บ่
บ่บอกบ่บอกเด้เนาะพ่อ
บ่บ่บอกเลยเด้
บอกค่อยๆบ่ค่อยๆบ่บอกเนาะ ว่าสิร้อยเฮ็ด
เว้ย เอามันคือเอาเด้อ
<laughs> บ่บอกไปแล้ว
นี่
บ่บอกบ่บอกเขาบอกค่อยๆบ่ค่อยๆ
ไอ้ยกมันนี่ก็สิหัวยุ่งยุ่งเสื้อบ่บ่ว่าดอกเพราะว่า
อืม อืม ครับ
เขาเขาว่า
มื้อนี้พ่อ
ทำด้วยความสร้างสรรค์ไม่ใช่ไม่ใช่ทำไม่ได้
อืม
ทำโดยพลการแต่
ครับ
ด้วยความสร้างสรรค์สะอาดตาว่าสะอาด
สะอาดครับ
มีเสาบ่
พ่อมื้อนี้แล้วมื้อนี้ดิเกิดเหตุจลาจลบ่นี่
มื้อนี้มื้อนี้ก็
บ่บ่บ่ ห้องน้ำห้องเดียวเกิดเหตุจลาจลบ่มื้อนี้
ว่าจะลาจนว่าจนว่าได้ขี่มอไซค์ตีดเดี๋ยวไปในบ้านพุ่นดอก
บ่ไอ้ลูกๆนี่แหมไปญาติกันเข้าอีกว่าเมื่อวาน
จากบ่บ่
เมื่อวานผมมาถ่ายญาติกันเข้าห้องน้ำไหม
บ่เห็น
ห้องเดียวไหม
มื้อเช้าเดี๋ยวบ่เห็น
เลี้ยวไปเลี้ยวไปออกมาได้ไหมกูนึกสิขี้เนี่ย
เธอเห็นหยังยามน้ำออกมาก่อนนุ่งผู้อาจจะตกมาแต่ก่อน
เอามาก่อน
กูที่เขาไปขี่ ขี่กูแตก เขาบอกหัวบ่เหรอ
เออ
โอ้ยปานให้ก็ไปซื้อตัว รถน้ำหน้าเทศกาลเนาะว่า
อืมครับ
อีอียืนอยู่อีอยู่ข้างนอกเบสไส้
อ๋อ พูด
ที่ตัวอยู่เนี่ย
พอสร้างกันหัวมาได้อดหัวมาได้
หัว
อ๋อมีอยู่นี่มีอย่างเดียว
หนี
องเดียวองเดียวว่าท่านได้เลี้ยวดิ
อ๋อเดี๋ยวนี้
หนีหนีไปหัวอยู่
เดี๋ยวก็แล้วแล้วล่ะ
บ่ได้หัวให้เขาเห็น
เอาบัดนี้ฝากอีพ่อเร่งมือให้ลูกๆเด้อลูกๆว่าไหวแล้วทางเทือถากันโดนแล้วมันยม
นี่ ตั้งแต่นี่ก๊อกน้ำกับกระต้อแล้ว
ครับ
ก็มันมันมันย่อย
อืม
มันว่าอะไรถ้าได้เอา
ครับครับเอาพุทธ
เดี๋ยวพันเกี่ยวพัน
เป็นว่าลูกๆแล้วผู้ชายยุ่มดีมันใครอยู่ดิ
แม่นเหรอเจ้าเจ้าหมู่บ้านเป็นเห็นใจแกมันเป็นขาด
จังได๋ก็บิดบิดจังได๋ก็บิดทางได๋ก็เอาเด้อ
มึงลงพากันโตมาออกมาก่อนมาไหน
<laughs>
ขี่กูสิแตกกูสิแตกออกมา
โอ้โหตัวพูดอะไรล่ะหันหน้าไปพูดแล้วหัวอื้ออื้ออื้อแต่ก็พูดแต่ก็พูดว่าปวดมันคือนั่นหรอวะอย่างคนคนคนดูดูไหลยืนพิงยืนพิงกัน
จนขาสั่น
เป็นขนาดพ่อเนี่ยพ่อยืนพิงไปอยู่
อืม
ว่าใส่กับสตาร์ทบ่ติด
อืม
อย่างของเรื่องมันอ่ะหมอหัวเทียนบอดเลยเลยพอดีก็เห็นตัวเลยไปนั่งตัวนั่งตัวอยู่โดนเกือบใครเนี่ย
อืม
ชั่วเขาจะออกมาเจ้าของวิ่นแล้ววิ่นอีกตายกูอะไรว่าจะสู้เลยคิดว่าไอ้ตัวว่า
<laughs>
ว่าแต่ว่าว่ามันเฉียวกันอยู่
ครับ
ผู้ใดว่าเห็นก็สิหัวเอาเถอะ
เออ
แต่ว่าสุดยอดเลย
ครับ
ไปกันสองสามสองสามหนังยืนอยู่ทั้งนี้
ครับ
ผู้มารุ่นนี้ไปอยู่ไหนเอื้อนซื้อได้แต่ว่าจำซื้อเขาไม่ได้หรอกก็ออกก่อนออกมาก่อนว่าถ้าได้อาบดิว่าจากกำลังนุ่งผ้าเช็ดตัวมาก่อนที่คุณแก
นั่นแหละเอาสรุปแล้วก็คือฝากพ่อเด้อเร่งมือให้ลูกๆเด้อเดี๋ยวพ่อเรียกให้บ่
ไม่เกินสามวัน
อ่า
ขี่ได้
โอเคครับผม
เข้าห้องน้ำได้
ครับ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 เอาเอาโอเค
เพราะว่า มือนี้ก็แล้วพอลงก็จะตั้งมึงอย่าวอบูพอลงก็จะตั้งหัวสวม
เอา
อืมเอาครับฝากพี่ฝากน้องครับ
ตั้งหัวสวม
ติดตามตอนต่อไปครับผม ขอบคุณครับ
ไป